ค่ะกำลังจะเฮ็ดอาหารเย็นเฮาบ่มีเตาแก๊สเฮาเอาชีวิตแบบบ้านๆบ้านนอกของเฮานิดนึงเนาะ บ้านนอกที่สมัยตะกี้บ่ทันมีไฟฟ้าเนาะค่ะเนาะบ่ทันมีไฟฟ้าเฮาก็ต้องก่อไฟก่ออิหยังเอาเองมีฟืนมีอิหยังเฮ็ด ตะกี้ใส่ขี้กระบองเด้อค่ะเด้อสิกระบองดังไฟเด้อผู้ใดเกิดทันขี้กระบอง รุ่นนี้บ่มีขี้กระบองค่ะ แล้วเฮาก็เลยเปลี่ยน เป็นอย่างอื่นใส่ฟืนใส่ไฟออยเด้อค่ะเด้อ ก่อไฟก็มีประโยชน์สองอย่างอยู่สวนนะคะเพราะว่ามันไล่ยุงได้เนาะยุงมันก็สิบ่มักมามันก็คงสิเหม็นควันคือจังคนเหม็นนี่แหละ ก็ก่อไฟมื้อนี้อาหารเย็นเด้ออาหารเย็นลาบเนื้อเด้อค่ะเด้อสิลาบเนื้อแล้วก็สิย่างเนื้อแซ่บๆกินกับตำบักหุ่ง เห็นบ่ค่ะ มีคนเขาบอกว่าเจ้าอยากเป็นคนดังเจ้ามาดังโลดว่าซั่นว่าก็เลยต้องดัง เป็นอาชีพประจำสวนยามมื้อแลงค่ะมายามใดก็ต้องเป็นคนดัง เพราะว่าเขาบ่สามารถสิไปเป็นดารงดาราอิหยังกับเขาได้เขามีวิธีการดังแบบอื่นเขาก็ต้องดังค่ะ นี่เขาเรียกว่าการดังไฟนะคะ